เมื่อตอนเย็นที่ผ่านมาเราผ่านเต็นท์เนี่ยมีพี่น้อง ประชาชนอยู่ตรงนี้ประมาณสัก 4-5 ครอบครัวนะครับแล้ว พอดีเราจะรีบเข้าไปหมู่บ้านนั้นกลัวจะมืด ก็เลยรับปากเขาว่าเดี๋ยวจะเอาโซลาร์เซลล์เอาข้าวสารอาหารแห้ง แล้วก็มีข้าวนะครับที่ ปรุงสุกที่จะให้เขา รับปากเขาไว้เราก็ต้องทำนะครับเราต้องเอามาให้เขา นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาหัวเขารอเลยเนี่ยรอตั้งแต่เย็นแล้ว ว่าจะมา
3 ทุ่มแล้วครับ
สองเต็นท์น่ะ11ครอบครัว11ครอบครัวเขามารวมกันเพราะว่า มีแค่สองเต็นท์เต็นท์บ้านที่จมหมดเลย 11ครอบครัวเลยครับ เต็นท์นี้3เต็นท์โน้น8
ไปกระเป๋าลุงที
หน้าเต็นท์เลยครอบครัวไหน
2
อยู่เต็นท์1 2 3ครอบครัวค่ะ
เต็นท์นี้กี่ครอบครัว
3ค่ะ
3นะเต็นท์นี้3ครอบครัวนะ
ไอ้นั้นผู้ช่วย
อ๋อผู้ช่วยใช่ไหมผู้ช่วย
เขายืนยัน อันนี้ ครอบครัว
มีหนวดดีกว่า
วันนี้กี่ครอบครัว
9ทั้งหมด
เดี๋ยวดิเมื่อกี้บอก8แต่มา9
แล้วคนนู้นอีกคนนึงทางนู้นยืนอยู่ตรงนู้น
มา
ไหน
ผู้ช่วยไปไหน
ของเราอยู่คู่นี้ผู้ช่วย อันนี้คนเดียวเขา อันนี้ไปบ้านหลังใครหลังมันนี่อยู่ตรงนี้
นี่ไม่ใช่
มายืนนี่แหละ
ไม่ใช่ค่ะคนละบ้านนะบ้านอยู่
ช่วยกี่ครอบครัว
ใกล้
อันนี้
ดีครับ 2 3
สวัสดีครับ
4 5
6
ไม่
นิ่งนิ่ง ลูกนิ่ง นะครับเป็นอสอยู่ อ๋อไม่ได้
ที่อยู่ครับเราที่อยู่เอาที่อยู่ที่เต็นท์ครับงั้นเจ็ด
ว่าตอนกลางวันบอกผมว่ามี4มี5ครอบครัว นอนอยู่นี่เราจะอยู่โผล่มา เป็น11ครอบครัวได้ไง
ขึ้นไปนอนแล้วบางคน กลับไปนอนที่พักค่ะ
โอ้ได้อันนี้เขาบอกอันนี้7อันนี้7อันนี้7ครอบครัว อันนี้7ครอบครัว
10
10ครอบครัวอ่ะ10ครอบครัวเดี๋ยว สาธิตนี้ก่อน เอาโซลาร์เซลล์มา นี่คือโซลาร์เซลล์ที่เราจะให้หนึ่งครอบครัวหนึ่งอันนะ เดี๋ยวเข้ามาใกล้
ๆเข้ามาใกล้ๆพี่เขา
มาฟัง
อธิบาย
เอาละครับ สวัสดีนะครับ ผมมาจากมูลที่ร่วมกตัญญูนะครับ วันนี้ผมจะมาขายโซลาร์เซลล์นะครับ
ไม่ได้
แต่วันนี้พี่บินเหมาหมดแล้วครับ
จ้ะ
ของ
เราได้รับมอบจากมูลที่ศิริราชครับจากโรงพยาบาลศิริราชนะครับ
ศิริราชนะศิริราชนะ
ค่ะ
ครับ มอบมาให้พี่บินไว้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ อันนี้คือไฟโซลาร์เซลล์นะครับ
ค่ะ
ด้านหลังเนี่ยเอาไว้รับแสงแดด
ค่ะ
เพื่อเหมือนชาร์จไฟ
กลางวันไม่ต้องใช้เอามาตากแดดไว้ชาร์จไฟ
เนี่ยตากแดดไว้ชาร์จไฟ
ค่ะ
แล้วก็มีปุ่มเพียงแค่ปุ่มเดียวครับ กดตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
กดนี้ไฟจะติด
จ้ะ
อย่างนี้
อ๋
ใช่ไหม
อ
สว่างเลย
ครับ
จ้ะมี
เข้าไปในเต็นท์ได้
มีที่
ไฟแล้ววัน
นะครับ
แขวน
นี้เรามีไฟแล้ว
มีที่แขวนนะครับ หรือไม่ก็เอาไปติดกับรถก็ได้นะครับ ติดอะไรที่เป็นเหล็กก็ได้นะครับ
เป็นแม่เหล็ก เป็นแม่เหล็ก
ค่ะ
นะครับ มีไฟหลายแบบหลายระดับนะครับ
วันนี้มีไฟสว่างแล้ว
นี่ครับนี่ครับ
ไฟฉุกเฉินฉุกเฉิน
คู่นี้ แล้วก็ ไฟฉุกเฉินเนี่ยรถลาเข้ามาก็อย่างนี้
อ๋อ
ติดอย่างนี้ได้นะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็กลางวันก็ปิดแล้วก็เอาไปตาก
เอาไปตากแดด
แดดนะครับแล้วก็
อ๋อค่ะ
ที่สำคัญ
ที่สำคัญนะครับ จะมีรูชาร์จไฟ
ชาร์จได้
ฝั่งนี้เป็นรูถ้าเกิด เดี๋ยวผมผ่านมาวันนี้เปิดปลั๊กหมด จะมีปลั๊กชาร์จไฟเหมือนชาร์จโทรศัพท์อ่ะ
ค่ะ
สามารถชาร์จได้โดยไม่ต้องไปตากแดดได้
อืม
แต่ อีกรูหนึ่งคือเวลาแบตโทรศัพท์
รับ7ครอบครัว
ได้ เดี๋ยวค้างไว้ ค้าง7ดีกว่าพี่แล้วเราให้3นะ
ค่ะค่ะ
เอาหน้าให้พี่ก่อน
เรื่องชื่อไหมอ่ะ
ได้มีไฟสว่าง
เอาพี่
ผมเนี่ยมาแจกตอนนี้นี่มาแจก
นี่ครับ นี่ครับ ครอบครัวที่หนึ่ง
ถือไว้ ยืนไว้กับที่ถือไว้
ยืนไว้กับที่นะครับยืนอยู่กับที่ที่รับของแล้วนะครับ ใจเย็นใครเป็น
สอง
หัวหน้าครอบครัวยืนรับของยืนอยู่กับ
สามผู้ใหญ่ถือผู้ใหญ่ถือไว้
ได้แล้วมาลงนี้
อันนี้ครอบครัวเดียวกัน
ยืนอยู่กับที่นะครับ
ครอบครัวเดียวกัน
นี่
อันนี้ครอบครัวเดียวกัน
น้องมานี่
ยืนอยู่กับที่นะครับยืนหัวหน้าครอบครัวคนเดียวยืนเลย
ไม่เป็นไรผมให้
คนเนี้ยเราถือของยืนครับ ขอโทษนะครับเรารับของเรายืนคนอื่นไม่เป็นไรครับ
5 6 7ครบโอเค ถุงยังชีพมา
นะครับเดี๋ยวเรารับที่ไฟ
นะครับ
คนที่รับของนะครับยืนอยู่กับที่นะครับ
เอานี่ถือนี่ไว้จะได้ไม่หนักนี่ถือนี่ ก่อนแล้ว
ก่อนเดี๋ยวไป
บะหมี่สำเร็จรูปปลากระป๋องมีพริกไทย
เอาของมาตั้ง
มีข้าวเรือ5 ลิตร
ข้าวคุณโจลงเรียกข้าว
ข้าวมั่ง เดี๋ยวข้าวมา ที่สำคัญนะ ผมว่าปัจจัยให้คนละ 1,000 บาท โอเค หนึ่งหลังนะนี่นะหลังเดียวกันนะ หนึ่งหลังนะ ไว้ก่อนโอเค
เป็นไงครับความรู้สึก
เข้าเต็นท์ก่อนได้เลย เด็กที่คนเด็ก
ดีใจนะดีใจ ขนม
วิชาทำอะไรกันบ้างครับลูก เนี่ยพอดี กลางวัน ตากแดดเลย ไปเต็นท์นู้นต่อไปเต็นท์นู้นต่อ
อ้าวมีเต็นท์นู้นต่ออีก
นี่คือไฟนะครับและนี่คือปุ่มกดนะครับวิธีการใช้คือเวลาแดดออกเราไม่ต้องไปชาร์จที่ไหนแดดออกก็เอาเนี่ยไปตากแดด
เอาตรงนี้ตากนะ
เอาตรงนี้ตากนะไม่ใช่หงายตรงนี้นะตรงที่ดำๆตรงนี้นะจ๊ะตากแดดนะครับพอตากแดดเสร็จก็เขาก็จะมีพลังงานอยู่ในตัวนะครับวิธีใช้ก็คือกดปุ่มนี้ นะครับกดปุ่มนี้เนี่ยอยู่กันมืดๆอย่างนี้ครับแม่ ทีนี้สว่างแล้วตั้งวงได้แล้ว
นาด
แล้วก็กดได้หลายทีนะจ๊ะ
ห้องมันมีเตียงเดี่ยวโผล่เข้ามา สองห้องมันมีเตียงเดี่ยวโผล่เข้ามาสองห้อง ก็จะบอกให้เอาพวกปูแล้ว ทั้งหมดเหลือสี่ห้องนะตอนนี้
สี่ห้องพอไม่ต้องปูแล้ว
นี่ด้านหลัง
ไม่มันเตียงเดี่ยว
เตียงเดี่ยวหมายถึง
ห้องไอ้สองสี่ห้องเนี่ยมันมีโผล่อยู่สองห้องมันคือเตียงเดี่ยว
มันก็นอนได้สองคนเหมือนกัน
นอนไงเตียงเดี่ยวสองคน ให้นอนข้างล่างเลย
ไม่มันเป็นเตียงใหญ่ใช่ไหม เตียงเดี่ยวหมายถึง
เตียงเดี่ยวไม่รู้เตียงใหญ่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมไม่
มันก็นอนได้สองคนไงห้องหนึ่งอ่ะ คือห้องหนึ่งสองคนก็จบแล้ว
คู่สายนคร73คือใครอ่ะ
ใช่ป่ะ
คือใครอ่ะ
ไอ้ลี บอกรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวผมบอกเอง
พี่ลีอยู่ที่ไหน
บอกให้รอก่อน
อยู่ รีสอร์ทแล้ว
ให้รอแป๊บหนึ่งจะถึงแล้ว
ยังเรายังอีกงานเลยนะเรากลับที่ตั้งก่อนไม่ได้ไปกลับที่นี่นะ
ทำไม
เราไปกินข้าวที่ไหน
ที่พักก็กลับมาหมดแล้วที่ตั้งกลับหมดแล้ว
อ๋ออากูกลับมาแล้ว
นี่อากูก็อยู่นี่พี่กุ้ง
กุ้งกลับมาแล้วใช่ไหม
กลับไปแล้ว
อ๋อโอเค งั้นเดี๋ยวเรา ไม่งั้นก็ให้เข้าไปเลยก็ได้นะ
เรียกเอลด้วย
เราไม่รู้ว่าเบอร์ไหนเบอร์ไหน
อ๋อ ก็ไม่เป็นไรเขาล็อกให้สี่ห้อง
เดี๋ยวพารอบน้ำตก
เดี๋ยวผมคุยบอกให้มันวาง
โอเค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  บอกที่ฟันกันเลยก็ได้ ว่าที่ล็อกไว้4ห้อง
ฮัลโหล มึงนอนกับใคร
<laughs> เนอะ
โอเค นี่3ครัวโอเคเอานะไม่คนละ 1,000 บาทนะครอบครัวละ 1,000 ครอบครัวละ 1,000 บาทครับโอเคครับ
พี่บินใบเทาหนึ่งใบเทาครับหนึ่งใบเทา พี่ไม่เลยรับปากร้องมาครับ ช้าหน่อยช้าหน่อยครับเพราะพี่รับปากมาแน่นอนครับ
บอสบอกว่ามา
ของแท้ของแท้ครับรับปากมาแน่นอนครับไม่ต้องกลัวเขาต้องรีบไปคนทางคน มาเดี๋ยวผมถ่ายให้ รูปนะครับ
โอเคยัง เรียบร้อย
เขาบอกพี่จะปล่อยห้องให้อยู่แล้วทำไมผมต้องขัดอะไร ให้กูเอากูแล้วมึงให้กูทำไม ไม่เป็นไร
ตอนกลางวันไม่ให้ส่วนละ
อะไร เออ
ที่เรามาทีแรก เดี๋ยวเราพี่ไปดู
ไปด้วยเต็นท์นั้นหน่อย
ไปดูเต็นท์ที่
ให้โซลาร์เซลล์เต็นท์แอบดูหน่อยว่าเขานอน
ไปแอบดูไป
เราวิ่งเลนนู้นเลยนะพี่
ไปเดี๋ยวเราไปแอบดู แอบดูหน่อยแอบเงียบ ไปแอบดูเงียบๆโอ้อากาศเย็นมาแล้ว
จะเหลือถึงเราไหม
เย็นแน่เลย
มีบนรถผมเองบาท เอาไปใช้เราได้ชาร์จ
ชาวบ้านเขาขึ้นมา
ใช้ดู
ตกใจนึกว่าใครล่วง
ก็นี่ยังมีเสียบชาร์จแต่ตัวชาร์จไปดีแล้วแต่กล่องเล็ก
ๆนี่ที่ยอด45อยู่ข้างบน
นี่ เสียบชาร์จไปบ้านอ่ะ ไปบ้านต้องปูเขาเสียบ
น้องมัวเขานอนอยู่ข้างบน
ที่มาขบวนที่ไอ้คนละบอกใช้นะ บอก
เรามาดูดิ เออ นอนแล้วเหรอ
นอนกันหรือยังอ่ะ นอนกันหรือยัง นอนกันแล้วนะไหนดูสิ
เงียบ
อ๋อ ไม่สบายเหรอ
ขอดูนะผมไม่สบายด้วยไม่สบายด้วย
ไม่สบายแล้วมียากินป่ะ มียานะ
ครูโจ้ไปไหน
ครับ แล้วไม่ได้เห็นเด็กเลยลูกใครนั่งอยู่ใต้ นั่งอยู่ตรงรถ
นี่เรากลับมาเยี่ยมนะเมื่อช่วงหัวเย็นจำกันได้ไหมจำกันได้ไหม ตรงที่ ขอบสะพานนี่
ขยับเราขยับ ผมจะโดนน้ำหลังติดแอบไปนิดนึงแอบไปนิด
เฮ้ย
นี่เลยนะครับนี่
อะดื้ออะดื้อ
นอนยังไงลูกนอนในเต็นท์ยังไงกัน
อะดื้อ
ไงเนี่ยขอดูสิ
นอนเรียนกันเหรอเฮ้ยรถหลังไม่ใช่รถเราเนี่ย
กำลังแอบอยู่ครับกำลังแอบ
รู้ว่านอนกันยังไงความเป็น
แอบไปเข้าไปก่อนครับ
เราต้องย้อนสอนเลย
โอเคมาดูพอดีเอาของมาให้เต็นท์นู้นด้วยเขากลางวันเราไม่ได้ให้เขา ก็เลยแวะมาดูความ ข้าวเรามีไหมข้าวอ่ะ หมดแล้ว
ขนมพอ
ไม่มี
ขนมหมด
โอเคครับวันนั้นไปแล้วนะโชคดีครับ
เว้ย
ป้านี่อะไร ได้ครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป นี่คุณโจเอายาไปให้น้องน้องไม่สบายอยู่ข้างใน โอเค นี่สภาพข้างล่าง คืนนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา ยังอยู่ที่ ปัตตานี กันอยู่นะครับ พรุ่งนี้ว่าจะลงพื้นที่ไหนคอยติดตามกันนะครับทั้งเพจคุณบินบรรลือฤทธิ์แล้วก็ บินทีวีแล้วก็แอปแดงบินทีวีนะครับผม เมื่อ ช่วงหัวเย็นนะถ้าได้ดูกันนะ ที่มะเขานอนอยู่เนี่ยตรงริม สะพานอย่างเงี้ยขอบริมสะพาน และอันตรายมากเลยเนาะ แต่ให้ ไฟ โซลาร์เซลล์จากศิริราชไปแล้ว นี่ ไหม ก็กราบขอบพระคุณมากๆนะครับ ทุกท่าน FC ของคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับผม ต้องกราบขอบพระคุณมากๆที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันทุกๆท่านนะครับผม ก็คืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับ ไม่มีแล้วตำบลนี้ไม่มี ก็ คืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับ กราบสวัสดีครับ พรุ่งนี้พบกันนะครับ